เนี่ยน้องจิ๊บอ่ะน้องจิ๊บเร็ว
ป้าป้านี่นี่นี่ขนมขนมก็ยังไม่มีใครได้
ขนมแจก
ป้าไปแจก
ขนมแจกเลย
แจกด้วยเดี๋ยวไปให้อสมข้างหน้าด้วย
เอาเอาให้พี่พี่ๆเขา เอาให้พี่พี่ๆเขาป้าเลย
เจ๊เจ๊ให้อสมข้างหน้าด้วยเร็ว
อ่ะหยิบเลยป้าหยิบแจกหยิบแจกพี่เขาเลย
อ่ะหยิบให้ป้าเขานี่ อ่าให้ป้าเขา
จ้า
พี่เขาด้วยอันนี้นะ
นี่แหละป้า
อ่าป้าใจดีค่ะ ป้าใจดีเป็นพยาบาล
แจกเลยป้าแจกเลย
ค่ะค่ะค่ะ ป้าใจดีขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะอาป้าขนมขนมค่ะ
ใครยังไม่ได้มา ต่อแถวเอาเลยพี่ต่อแถวเอาเลย
ใครอยากได้ต่อแถวเลยนะคะ
ต่อแถวเลย
อย่าลืมให้อสมด้วยนะคะ
ป้าเดี๋ยวรอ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 ป้าป้าแจกดีกว่า
อ๋อร้อยก็ไปก็หยิบใครก็หยิบ อ่าหยิบให้เลย
ยืนไม่ยืนตรงนี้ดิยืนตรงที่ลงมา
จะได้แจก
ได้ไหมป้า
โอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ ขายป่ะขายถ่ายขายถ่ายอะไรได้ก็มาขาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็ยังอยู่นะคะ
แจกแจกแจกขนมก่อนป้า แจกขนมก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาช่วยแจกอีกนะคะ
ไม่ใช่เอาไว้แดก
ค่ะป้าถ่ายรูปด้วยเลย ถ่ายด้วยกันได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ
ป้าพี่ข้างหลังยังไม่ได้เลย เสื้อขาวยังไม่ได้เลย
ได้ค่ะยินดีค่ะขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ตัวเล็กเนี่ยป้าตัวเล็กตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กยังไม่ได้เหมือนกันป้า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะพรุ่งนี้ยังอยู่อีกนะคะ โอ้โหว่ายสวยด้วย
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
ปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องหมดปลากระป๋องไม่ได้เหรอ
ปลากระป๋องอยู่ในมือบาสบาสเอาปลากระป๋องให้พี่เขาสิ
สวยแพ้คนพูด
แป๊บนึงลุงเหลือแป๊บนึงแป๊บนึงป้าป้าลุงเสื้อน้ำเงินยังไม่ได้
ขอบพระคุณที่เมตตาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าแจกป้าป้าอ่ะพี่เขายังไม่ได้ปลากระป๋อง
แล้วหมอปลาหมอปลา
อย่างละอันป้ากับกับนี่นี่นี่คนนี้
ได้ค่ะได้ค่ะขออนุญาตนะคะ
ลุงลุงคนเสื้อเทานี่นี่คนที่ถ่ายรูป
ขอบคุณ
อ่าให้เขาก่อนป้าเอาระวังป้าระวัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้ากับกำลังเย็นก็อยู่อยู่นะคะ
อ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอถ่ายรูปนะ
ขออนุญาตพี่คนถ่ายแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกันอีกนะคะ
อ่ะป้าแจกต่อป้าเร็วป้าแจกต่อยังมีคนยังไม่ได้
ได้ปลากระป๋องหรือยังคะปลากระป๋อง ได้ปลากระป๋องป้าปลากระป๋องให้พี่เอาสมมาเลยแล้ว
อ่ะอ่ะนี่นี่ป้าอันนี้นี่อันนี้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 ก่อนอันนี้ อันนี้เขาได้แล้ว
ได้ค่ะได้
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวยายเอากลับ
นี่นี่ถุงนี้ป้าถุงนี้อ่าถุงถุงเลยอยู่ตรง
ค่ะเดี๋ยวยายย ทำยังไงทำยังไง
ป้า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 พี่คนนี้ยังไม่ได้ป้า
อ่ะอ่ะได้ค่ะได้
นี่นี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ป้าให้ทั้งถุงเลยครับ ให้ทั้งถุงเลยใช่
อ๋อเหรอ
อ่า
โอเคป้าให้พี่คนนู้นด้วยนู่นนู่นนู่นพี่คนเสื้อดำ
อายาย
อ่าอ่าเฉพาะถุงน้ำเขียวป้า
ยายจ๋า
ดีนะคะ
นี่
ใครยังไม่ได้อีกครับ
อายายอ่ะ
ขอหน่อย ขอหน่อย
โอ้ย
ใช่ให้พี่ลำป้า
ทีละคนเอาลูกอะได้ไหมคะ
แป๊บนึงนะพี่
ได้ไหมลูกเหมือนกับเต็มไหม
หนึ่งสองสามโอเคป้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ
ป้าได้ขนมยัง ป้าได้ขนมยังครับ นี่ขนมเอาขนมก่อนป้าเอาขนมเอาเอาเอาถุงให้พี่เขา
นี่อะไรเนี่ย
นี่นี่ของเขาของเขาป้าแจกเขาเลย
ได้ค่ะ
นี่ด้วยป้าขนมในนี้ด้วย
อันนี้นี่ขอถ่ายรูปหน่อย
เจ๊เก็บไว้บ้างเอาไว้แดกบ้างเซ่
เจ๊ อุ้ยอุ้ยเจ๊เขาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอาจจะ
โอ้ยจะไปเจ๊เอวเนี่ยทำอย่างนี้นะจะไปบอกพระสงฆ์ที่วัด
ป้า
บอกเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะ
ป้า
พรุ่งนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นยังอยู่
F FC ถามว่าป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่ได้แจกของที่ได้แจกของ
ก็ดีดีนะ ในบ้านที่เป็นส่วนตัวแบบนี้
ใครยังไม่ได้บ้างแจกต่อเนี่ยคนข้างหลังยังไม่ได้ขนมเลย
โอ้ยนี่มาตีเราตลอดเลยนี่คนเนี้ย
ป้าเขาแค่สะกิดเฉยๆจ้า
ป้าขนมอีกกล่องนึงอะถามใครยังไม่ได้
ป้ามาแป๊บนึงแป๊บนึง
อืมอืมเดี๋ยวจะสวดมาก ๆ เลยนะไปบอกพระสงฆ์ในวัด
เนี่ยป้าข้างหลังก็ยังไม่ได้ป้า
อ่าเชิญค่ะ ได้ยัง ได้แล้วจ้า อ๋อก็ได้แล้ว
ได้แล้วน้าน้าคนนั้นได้ยังน้าคนเสื้อน้ำเงินได้ยัง
มึงก็ไปแจกสิ
อ้าว
ทำอย่างนี้จะบอกกับพี่โนดเลยตำรวจเยอะเลย
ใครยังไม่ได้
ป้า ป้า ป้ารู้สึกยังไงคะ
โอ้ยเจหมดกำลังใจบางเรื่องนะ
โอ้
ให้ขนมเขาด้วยป้าให้ขนมเขาด้วย
มียัง
อ่าอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยป้าอันนี้พี่เขา
นะนะนะอ่ะ
เดี๋ยวนะป้าให้ของเขาด้วยสิ
อันนี้อันนี้ป่ะ
อันนี้ด้วยป้าอันนี้ด้วยยังมียังมีคนอีกเนี่ย
เอาต้องสอน
เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ฉันเหนื่อยแล้ว
เนี่ยพี่คนเสื้อดำยังไม่ได้เลยเนี่ย
มึงก็แจกเลย
ไปครับเดี๋ยวไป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 
มาไปช่วยพี่ฟ้าเก็บเก้าอี้หน่อย
ยังไม่หมด
เอาไปวางไว้บนโต๊ะเหมือน
เลยนะ
อ่ะทางนี้หน่อยยิ้มหน่อย
ต้องบอกให้พี่โนดเอาเอาตำรวจมาเยอะ
ป้า ป้า
ป้าแจกอีกอ่ะเอาไว้แจกอ่ะ
วัน
แจกใครล่ะ
แจกนี่แจกนี่นี่นี่พี่คนเสื้อดำเนี่ยเนี่ย
แล้วป้า
อ่าไปเลยโอ้มาจี้เราอีกควายดอง
พี่คนเสื้อดำไม่ได้
เดี๋ยวกูจะไปบอกกับพระสงฆ์ในวัดให้เทศน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกคนนึงที่ยังไม่ได้ป้านู่นนั่นป้าคนที่ใส่เอี้ยม
มึงไม่ต้องมาสอนกูมากนะ เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเลย ใช้กูอย่างนี้นะ
ป้า
ทำกันอย่างนี้
ป้ารัตนา
ป้าเนี่ยน้องตัวเล็กยังไม่ได้เลยเนี่ย น้องเสื้อดำ เจ้าเจ้าเจ้า ตัวเล็กรับเลย
มาสอน
ป้า ป้าอวยพระพรให้ทุกคน
ไม่ต้องสอนกูดูทำตัวกัน
ป้ายาป้า
มันมันมันมาทิ่มเราอะ
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
โอ้ยทำอย่างนี้เดี๋ยวจะไปบอกพี่โนดกับตำรวจเยอะเลย
ป้า ป้า ป้าอวยพระพรให้ FC หน่อย
ไม่ต้องสอน อีควายดอง พระสงฆ์สั่งไว้เลยนะ ใครทำอะไรเธอมาบอกผมนี่ตำรวจมากันหลายคน มึงเป็นควายไม่รู้ถึงพระหรอก เดี๋ยวกูจะสวดเยอะๆเลยนะ
ป้า ป้า
โอ้ยอีสัตว์นี่ เดี๋ยวกูจะสวดภาวนาให้ตำรวจแอบให้คนแอบมายิงมึงอะดูเนี่ยคว้างไม่หยุดเลย
ป้าเขายังไม่ทำอะไรป้าเลย
นี่ไงคว้างมาเนี่ย มึงก็อย่าพูดมากนะเดี๋ยวกูมีกูหยุดอย่างนี้กูจะไปรายงานตำรวจเยอะๆเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะไปพูดกับเพื่อนพี่โน้ตเลยกวักมือเรียกเรา พอแล้วปวดเมื่อยมากเลย ชีวิตจริงกูจะไปคุยกับตำรวจ อีแบบนี้นะจะให้พระสงฆ์เทศน์ในวัด
ป้า
เจ๊กินน้ำไหม เอาน้ำไหม
ป้า bye bye ให้หน่อย
เอาน้ำไหมน้ำไหม
อีนี่นะจริง ๆ จะบอกกับพี่โนดเลยเนี่ย มีต